สวัสดีครับ ร้าน JJ BIKE SHOP ครับผม วันนี้ Honda PCX นะครับ นี่ตัวใหม่ล่าสุดเลย ลูกค้าเพิ่งไปถอยมาจากศูนย์เลยนะครับ เข้ามาติดตั้งเป็นชุดกล่องท้าย GIVI E สี่สาม N นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะครับ ไม่มีแถบสีเงินด้านบนนะ ราคาจะถูกกว่า แต่ขนาดไซส์กล่องนี่คือตัวเดียวกันเลยนะครับ พอเวลาเปิดก็เสียบกุญแจกด เปิดได้เลยนะครับ ด้านในก็ใส่หมวกได้ถึงสองใบเต็มๆ มันจะมีขอบยางกันน้ำรอบใบอยู่แล้ว นี่ ใส่หมวกวางสองใบได้สบายเลย กล่องกันน้ำปึ๊บ เวลาปิดล็อกก็มันจะเป็นสอง step นะครับ ดันเข้าไปทีนึงแล้วก็กดลงมานะครับ บิดล็อกได้เลยนี่ วันนี้ขนาดความจุจะอยู่ที่ สี่สิบสาม ลิตรนะครับ ทางร้านจะมีโปรกับเบาะพิงให้อยู่นะครับ สนใจสามารถสอบถามได้นะ ติดตั้งกับ Honda PCX ไม่เกินช่วงแฮนด์รถแน่นอน กับกล่อง GIVI E สี่สาม N นะครับ สนใจติดต่อที่ร้าน JJ BIKE SHOP ได้โดยตรงเลยครับ ขอบคุณครับผม